ครับสำหรับโครงการบ้านเป็ดรักสิ่งแวดล้อมนะครับก็เป็นโครงการนะครับที่ดำเนินการขึ้นมาเพื่อสร้างเครือข่ายในการจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับ ในปัจจุบันนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องของเทศบาลตำบลบ้านเป็ดนั่นก็คือเรื่องของปรากฏการณ์ eutrophication นะครับที่ทำให้เกิดน้ำเขียวนะครับเกิดจากนะครับสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะครับที่รวมตัวกันอย่างหนาแน่นนะครับแล้วก็ซ้อนทับกันเกิดส่งกลิ่นเหม็นรบกวนนะครับซึ่ง
โครงการนี้เป็นโครงการที่ทำงานร่วมกันกับหลายภาคส่วน เพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม และสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ด้านการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของเทศบาล และนโยบายของคณะผู้บริหาร โดยเป้าหมายของโครงการนี้เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี การดำเนินการโครงการบ้านเป็ดรักสิ่งแวดล้อม ทางเทศบาลตำบลบ้านเป็ดได้ลงพื้นที่เพื่อศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับปรากฏการณ์ eutrophication หรือว่าปรากฏการณ์น้ำเขียวที่เกิดขึ้นที่บึงกี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นพื้นที่ต้นแบบในการดำเนินโครงการ และเพื่อหาแนวทางแก้ไขแก้ปัญหาร่วมกับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องในจังหวัดขอนแก่น ได้แก่ คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ 10 สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดขอนแก่น กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม และเทศบาลตำบลบ้านเป็ด โดยเป้าหมายในการประชุมคือ ต้องทำให้บ้านเป็ดของเรานะครับเป็นโมเดลในเชิงพื้นที่ ทั้งการแก้ไขปัญหาและความร่วมมือของหลายภาคส่วน หน่วยงานต่างๆ ในที่ประชุมจึงได้จัดหาทรัพยากรร่วมกัน เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ทางเทศบาลตำบลบ้านเป็ดและทีมวิจัย ได้ลงพื้นที่เก็บตัวอย่างน้ำและโคลนก่อนการทดลอง จากการศึกษาพบว่าสาหร่ายจะเติบโตได้ด้วยปัจจัยธาตุอาหาร เช่น ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แสงแดดและอุณหภูมิ วิธีที่จะลดจำนวนสาหร่ายได้ ต้องควบคุมปริมาณฟอสฟอรัส ซึ่งเป็นธาตุอาหารหลัก โดยเติมสารส้มขนาดที่เหมาะสม จะทำให้สาหร่ายในน้ำไม่สามารถนำฟอสฟอรัสมาใช้ในการเจริญเติบโตได้ หลังจากที่ได้ทำการแก้ไขปัญหา โดยการเติมสารส้มในน้ำจึงได้เก็บตัวอย่างน้ำอีกครั้ง เพื่อทำการวัดปริมาณของสาหร่าย และปริมาณฟอสฟอรัส ผลที่ได้จากการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ปรากฏว่ามีปริมาณฟอสฟอรัสที่เป็นอาหารของสาหร่ายลดลง จึงทำให้การเกิดสาหร่ายที่ลดลง และไม่มีกลิ่นเหม็นที่เกิดจากการตายของสาหร่าย
หลังจากโครงการบ้านเป็ดรักสิ่งแวดล้อมได้ประสบความสำเร็จนะครับในที่แห่งนี้นะครับ ก็ได้ต่อยอดขยายผลนะครับไปยังบึงหนองโคตรนะครับ โดยการทำงานแบบมีเครือข่ายเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ตามเป้าหมายที่เราวางไว้นั่นก็คือเป็นบ้านเป็ดโมเดลนะครับ